การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนปิ๊งรักยัยสาวพเนจร เรื่องนี้เกิดจากการ mix รวมกันของสี่หัวข้อด้วยกันเลยนะคะ หนึ่ง พ่อเลี้ยงใจร้าย สอง แม่ที่ไม่เข้าใจลูก สาม แม่ใจร้ายไล่ลูกออกจากบ้าน และ สี่ เมื่อแจ๋วทำคุณชายท้องเสีย หนูดี มาทำความรู้จักไว้สิจ๊ะ นี่คุณชัดชัย สามีใหม่ของแม่ คุณชัดชัยคะ นี่หนูดี ลูกสาวฉันที่เคยเล่าให้ฟังไง ผู้ชายคนนี้พ่อเลี้ยงเรางั้นเหรอ เออ สวัสดีค่ะ คุณชัดชัย ดูสิ ไม่ยอมเรียกว่าพ่อ คงยังไม่ชิน คุณชัดชัยให้เวลาแกหน่อยแล้วกันนะคะ เฮ้ย ฝนตก คุณแม่คงกลับจากที่ทำงานช้าแน่ๆเลยอ่ะ แล้วอีตาพ่อเลี้ยงนั่นอยู่บ้านหรือเปล่านะ
อ้าว หนูดีจ๊ะ เป็นยังไง วันนี้เรียนหนักไหม หนาวหรือเปล่า
ชักจะมากไปแล้วนะ กล้าเข้ามาในห้องส่วนตัวฉันเชียวเหรอ เอ่อ คุณชัดชัยคะ กรุณาออกไปเถอะค่ะ หนูเปียกฝนมา หนูจะเปลี่ยนเสื้อ
แหม ก็ตอนนี้แม่หนูก็ยังไม่กลับ ฉันก็เลยอยากจะมาช่วยหนูไงจ๊ะ
นี่คุณปล่อยหนูนะคุณชัดชัย อย่ามาทำรุ่มร่ามแบบนี้
ไม่เอาหน้าหนูดี อย่าดื้อนะ
ได้ ในเมื่อคุณไม่ฟังหนู
โอ้ย
อย่าคิดว่าหนูไม่รู้นะ ว่าคุณคิดจะทำอะไรน่ะ คุณมันก็แค่พ่อเลี้ยงใจร้าย แล้วก็มักมาก คุณแม่ หนูดี คุณชัดชัย คุณแม่คะ คุณแม่เชื่อหนูนะ เขาเข้ามาในห้องหนูอะค่ะ เอาอะไรมาพูดน่ะหนูดี คุณชัดชัยเขาเป็นสุภาพบุรุษ เขารักแม่จะตาย คุณแม่คะ มานี่เลย แกเห็นเขาหน้าตาดีหน่อย อายุอ่อนกว่าแม่เยอะ ก็เลยให้ท่าเขาใช่ไหมหนูดี คุณแม่ฟังหนูบ้างสิ มันไม่ใช่นะคะ คุณแม่ ในเมื่อทำตัวแบบนี้ก็ออกไปเลย จะไปไหนก็ไป หนูดี คุณแม่ ทำไมคุณแม่ไม่เชื่อหนูดีล่ะคะ ฉันเชื่อใจคุณชัดชัย จะไปไหนก็ไป ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วมาอุดหนุนใหม่นะคะ
เอ้า หนูทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้คนเดียวล่ะ ดึกแล้ว เป็นสาวเป็นนางกลับบ้านเถอะ
หนูไม่มีบ้านให้กลับหรอกค่ะพี่ ตอนเนี้ยคุณแม่เขาไล่หนูออกจากบ้านแล้ว
นี่หนูไม่มีที่ไปจริงๆงั้นเหรอ จริงสิ งั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกัน
โห พี่ นี่มันบ้านหรือวังน่ะ
ฟังชีวิตของเธอแล้วพี่ก็เห็นใจ หม่อมท่านประกาศหาคนรับใช้อยู่พอดี รับใช้ท่านดีๆเถอะหนูดี ท่านจะได้เอ็นดู ส่งให้เรียนต่อนะ
ห้องอาหารไปทางนี้ใช่ไหมอะพี่
นั่นล่ะไปจัดโต๊ะจัดอะไรให้เรียบร้อย
เอาหายไปไหนกันหมดเนี่ยไม่มีใครมายืนรอรับกระเป๋าเลยแฮะ นี่เธอเพิ่งมาทำงานหรือไงฉันไม่เคยเห็นหน้าเลย ค่ะฉันชื่อหนูดีคุณคงเป็นคุณชายสกายสินะคะ <laughs> เป็นคนรับใช้ใหม่ถ้าอย่างนั้นก็ต้องรับน้องกันหน่อยนะฉันกำลังหิวน่ะไปทำอะไรอร่อยๆมาให้ฉันภายในสิบห้านาทีสิ เออคือว่าเรื่องนั้นอย่าบอกนะว่าคิดจะอู้ไปทำมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเจ้ายศเจ้าอย่างเจ้าอำนาจ ได้เลยในเมื่ออยากกินฝีมือฉันนักใช่ไหมคุณชายนางแจ๋วคนนี้จะจัดให้ ถึงจะหน้าตาบ้านๆแต่ก็เข้าท่าดีเหมือนกันนี่นี่ใส่อะไรลงไปบ้างเนี่ยอย่ารู้เลยค่ะคุณชายว่าฉันใส่อะไรลงไปฉันเจออะไรฉันก็โยนลงไปทั้งนั้นล่ะ โอ้ยจะหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วเนี่ย ชื่ออะไรนะหนูดีใช่ไหมทำอะไรของเธอเนี่ยคิดจะปองร้ายฉันงั้นเหรอ เอาตาชายทำไมหมดสภาพแบบนั้นล่ะลูกอ่ะเออหม่อมก็ฝีมือยายนี่สิครับหม่อมแม่ผมใช้ให้ไปทำอาหารทำอะไรมาก็ไม่รู้ขอโทษค่ะหม่อมคือว่าหนูทำอาหารไม่เป็นแล้วทำไมไม่บอกก่อนฮะยายบื้อ ฉันจะบอกคุณชายแล้วค่ะแต่คุณชายก็สั่งสั่งอย่างเดียวอะ <laughs> นานๆทีจะเจอสาวที่กล้าตีฝีปากกับตาชายนะเนี่ยคนนี้ล่ะตาชายแกมั่นกับเขานะ อะไรนะคะหม่อมมามั่นเหรอคะหม่อมพูดเป็นเล่นมาหม่อมแม่ครับคือว่าผม เก่งเนาะเลื่อนจากคนใช้มาเป็นคู่มั่นของฉันได้เนี่ยพูดให้มันดีๆนะคุณชายสกายก็เพราะความเจ้ายศเจ้าอย่างของคุณต่างหาก งั้นก็จำไว้ที่ฉันมั่นกับเธอก็เพราะว่าหม่อมแม่สัญญาจะถอยรถคันใหม่ให้ฉันคุณก็เหมือนกันจำเอาไว้นะคะฉันไม่ได้พิศวาสฉันแค่อยากเรียนหนังสือต่อ เฮ้ยเอกสารเยอะแยะอะไรขนาดนี้เนี่ยได้มาช่วยงานฉันก็รีบทำให้เสร็จนะ คุณชายคะฉันไปเรียนหนังสือตอนกลางวันตอนเย็นมาช่วยงานคุณเนี่ยฉันยังไม่บ่นเลยนะอ่ะอย่าพูดมากนะรีบๆทำจะได้รีบกลับ อ้าวหลับไปแล้วงั้นเหรอช่างเถอะก็ยังถือว่าทำงานเสร็จแล้วนะพูดถึงยายนี่ดูๆแล้วก็ไม่ใช่คนร้ายกาจอะไรทำไมถึงได้หนีออกมาจากบ้านนะ อ่ะเอาเป็นว่าขอบคุณแล้วกันที่ช่วยงานฉัน เป็นยังไงล่ะเราโหมงานดึกดื่นทุกวันหน้าตีจริงๆไม่รู้จักรักษาสุขภาพบ้าง หม่อมแม่ครับแล้วหนูดีล่ะครับเขาอยู่ทำงานดึกกับผมทุกคืนเลยอ่ะแน่ตาชายเป็นห่วงเขาก็พูดออกมาตรงๆก็ได้เออคือว่าอย่ามาซึนมีใจให้เขาแล้วล่ะสิ คุณแม่คุณแม่นี่นา หนูดีหนูดีจริงๆด้วยมานี่หน่อยลูก คุณแม่เกิดอะไรขึ้นคะทำไมถึงได้ฟกช้ำดำเขียวแบบนี้คือว่าแม่แม่โง่เองแม่มองคนผิดไปหนูดีผู้ชายคนนั้นใช่ไหมคะคุณแม่เขาทำร้ายคุณแม่เหรอที่ผ่านมาแม่หูตามืดมัวรักแล้วก็หลงเขามากเกินไปเขาพาผู้หญิงใหม่มาแม่ไปว่าเขาเขาก็เลยโธ่คุณแม่หนูดีกลับไปอยู่บ้านเรานะลูกนะกลับไปอยู่กับแม่ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละคุณชายขอบคุณนะที่ช่วยเหลือฉันขอบคุณหม่อมด้วยแต่ฉันต้องกลับบ้านแล้ว ต้องกลับต้องกลับแล้วงั้นเหรอ ทำไมถึงทำหน้าแบบนั้นล่ะคะคุณชายสกาย เอาล่ะพูดก็พูดถามจริงเธอไม่รู้สึกอะไรกับฉันบ้างเลยเหรอเรื่องนั้นมันก็ไม่ใช่ไม่รู้สึกนะคะ ถึงแม้ฉันจะรู้สึกแต่ถ้าคุณไม่รู้สึกด้วยมันก็ใครว่าล่ะไม่ใช่แบบนั้นนะไม่ใช่เลยสักนิดหนูดีฉันเคยชินกับการมีเธอไปแล้วฉันว่าฉันปิ๊งเธอเข้าให้แล้วล่ะเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะฉันเองก็เหมือนกันนะดีใจจังงั้นก็ตามนี้กลับได้แต่ใจของเธอน่ะห้ามกลับไปด้วยเด็ดขาดเลยนะ เอาล่ะอัปเดตเรื่องไมค์ของพี่นะคะสรุปว่าต้องเปลี่ยนยกชุดนะไม่ใช่แค่สายเท่านั้นถ้าไม่ซีเรียสเรื่องเสียงนะคะเราก็ใช้แบบนี้ไปก่อนสักวันมะรืนเนี่ยน่าจะได้ของมาแล้วฝาก subscribe และกระดิ่งช่องให้กันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะ